เกิดหนเดียว เขียนโดยเรียมเอง บทที่ 9 ความเย็นของอากาศซึ่งสัมผัสใบหน้าอันร้อนเผาเป็นสิ่งแรกที่วรฤทธิ์รู้สึก เสียงพึมพำเหมือนหมีกินผึ้งเป็นสิ่งต่อไปที่เขาได้ยิน แม้กระทั่งหนังตาอันหนักจากความปวดร้าวที่ขมับทั้งสองข้างและกะโหลกศีรษะที่ระบมก็ไม่สามารถจะลืมขึ้นได้ จนอีกหลายนาทีต่อมาและทันใดที่เปลือกตาเผยอขึ้นมันก็กลับหลีปิดโดยเร็วด้วยสัญชาตญาณและความระคายเคืองจากแสงโคมรั้วดวงนั้น มันแขวนอยู่ที่ราวกลางนอกชานและหรี่สลัว ถึงกระนั้นความสว่างของมันก็ราวกับไฟฉายหลายพันแรงเทียนสำหรับสายตาและความคิดของเขาซึ่งผ่านความมืดกว่านั้นมาหลายร้อยเท่า ชั่วขณะหนึ่งวรฤทธิ์นอนนิ่งอยู่กับที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว รู้สึกจิตใจสงบลงเป็นครั้งแรก ตลอดเวลาหลายวันที่ผ่านมาผืนกระดานอันแข็งกระด้างที่ร่างของเขานอนอยู่เย็นเฉียบเหมือนหินในห้วย เมื่อเขาเริ่มพลิกตัวอันปวดเมื่อยและเมื่อสัมผัสกับมันเข้า คุณ เสียงห้าวๆเสียงหนึ่งกระซิบที่ข้างหู มือหยาบๆข้างหนึ่งเอื้อมมาเขย่าที่แขนวรฤทธิ์ลืมตาขึ้นช้าๆคราวนี้รู้สึกว่าตื่นตัวเต็มที่ ความระคายเคืองจากแสงโคมรั้วที่รีสลัวหายไป ความปวดร้าวจากขมับที่เต้นตุบๆและท้ายทอยที่ระบมค่อยบรรเทาเพราะสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียงข้างหู และความเงียบที่เป็นอยู่ตรงหน้า คน หน้าหนึ่งชะโงกเข้ามาอยู่เหนือหน้าเขา เงาสลัวจากโคมรั้วไม่พอที่จะส่องให้เห็นโดยทั่วได้ แต่จากเสียงมากกว่าภาพที่เห็นทำให้เขารู้ได้ว่าเป็นใครวรฤทธิ์พยายามพลิกศีรษะซึ่งหนุนอยู่บนผ้านุ่มๆและกลิ่นสาบๆหันไปทางแก ขณะนั้นเองจึงได้คิดเป็นครั้งแรกว่ามือทั้งสองได้ถูกใส่กุญแจล่ามโซ่ติดอยู่กับเสาข้างหลัง เสียงกลุ้งกลิ้งของมันดังก้องไปในราตรีอันเงียบสงัดแต่เขาก็ไม่สนใจที่จะระมัดระวัง ลุงเชย เขากระซิบ ครับ ชายชราตอบ คุณรู้สึกเป็นยังไงบ้าง เรียบร้อยทุกอย่าง นอกจากไอ้ขมับทั้งสองนี่ แผลอยู่ที่ท้ายทอย ไม่ใหญ่นัก ผมใส่ยาให้แล้ว วรฤทธิ์ชักขางอเข่า เท้าแขนทั้งคู่กับพื้น ตะเกียกตะกายลุกขึ้นนั่ง ครั้งแรกศีรษะงวนไปข้างหน้า ต่อมาก็เอนหลังพิงเสาระเบียง พลางถอนหายใจ เท่าที่สายตาของเขาจะแลเห็นได้ บนเรือนหลังนั้นทั้งหลังว่างเปล่า นอกจากเขากับชายชราผู้เป็นเจ้าของบ้าน ที่กลางลานข้างล่าง โคมรั้วอีกดวงหนึ่งจุดสว่างอยู่หน้าเพิงผ้าใบเล็กๆที่ปลายไม้ไผ่ซึ่งทำเป็นอกไก่ยื่นออกมา และเหนือกองไฟที่มอดเหลืออยู่แต่ถ่านลุกแดงอยู่ ไปไหนกันหมดพวกนั้น จันทายอด แล้วก็จ้อย ชายชราบีบแขนเป็นการเตือน เบาหน่อย แกกระซิบเสียงเครือ มันอยู่ข้างใน เพิ่งเงียบกันไป เมื่อคุณได้สตินี่เอง ใคร ปลัด กจันทา ลุงเชย อย่าไปคิดถึงมัน แล้วไปแล้ว คิดกันแต่เรื่องข้างหน้าดีกว่า เสียงของแกเหมือนลมเย็นที่แผ่วมาสัมผัสโดนส่วนประสาทอันร้อนเผาของเขา เรื่องของเรา จันทากับผมไม่สำคัญ ในที่อย่างนี้เมื่อมันจะเกิดก็ต้องเกิด แกถอนใจ ว่าแต่คุณ จะทำอย่างไรต่อไป เสียงหัวเราะพึมอยู่ในลำคอของวรฤทธิ์ นั่นมันแล้วแต่ว่า เขาจะทำอย่างไรกับฉันต่อไป ลมเย็นจากชายเขาพัดมาวูบหนึ่ง โคมรั้วแกว่งไกว แสงของมันวอมแวมไปตามความเคลื่อนไหวนั้น ชายชรานิ่งอยู่นาน ใบหน้าของแกในความสลัวรางของแสงสว่างจากโคมรั้วที่ริบหรี่ยิ่งดูเหมือนปู่โสม หรือคนโบราณที่ก้าวจากอดีตออกมาสู่ปัจจุบันยิ่งขึ้น ขณะนั้นเองที่วรฤทธิ์ได้ยินเสียงพึมเหมือนหมีกินผึ้ง ซึ่งฟังถนัดณบัดนี้เองว่าเป็นเสียงสะอื้น ปรากฏขึ้นมาจากคนละฟากฝาห้องถัดไป แผ่วเบาราวกับกลัวจะเป็นที่รำคาญหรือขัดใจแก่ผู้ที่อยู่ร่วมในห้องเดียวกัน ความพยายามที่จะกลั้นมิให้เสียงนั้นปรากฏออกมานี่เองทำให้ฟังดูเป็นกึ่งกลาง ระหว่างเวลาที่เขาสิ้นสติไปหลายชั่วโมงนั้น เหตุการณ์อันใดเกิดขึ้นบ้างวรฤทธิ์รู้สึกเย็นวาบไปตามไขสันหลัง และสะอิดสะเอียนเวียนศีรษะเกินไปที่จะไต่ถามรายละเอียดจากชายชรา แต่เธอเองก็เข้าใจว่าเขาเข้าใจ เสียงของแกขณะที่กระซิบต่อไปหายเครือและชัดขึ้น เบาเหมือนลมโชยมา เยือกเย็นเหมือนกระแสน้ำในลำห้วย
จะพาตำรวจติดตามไอ้เต๋อไปแต่ตอนเย็น จ้อยคนของคุณถูกล่ามโซ่อยู่กับพวกข้างล่างโน้น แต่ยอดไม่รู้หายไปไหน
วรฤทธิ์ปล่อยให้วาจาเหล่านั้น ผ่านหูเข้าไปเหมือนลมพัดผ่านกาย ในขณะเดียวกัน ความคิดกำลังจดจ่ออยู่กับปัญหาหลายประการซึ่งเผชิญหน้าเขาอยู่ในขณะนั้น แต่ละปัญหาต้องการมือและสมองที่ผิดแผกแตกต่างกัน แต่ละปัญหากุญแจสำหรับจะไขอยู่ในมือของเขาคนเดียว
คุณวรฤทธิ์หิวไหม
ชายชราเอ่ยขึ้นอีก ชายหนุ่มสั่นศีรษะ
อยากได้แต่น้ำสักขัน รู้สึกคอแห้งเท่านั้น ไม่หิวโหยอะไร
ชายชราเลื่อนขันน้ำอลูมิเนียมเก่าๆมาให้ ชายหนุ่มประคองด้วยสองมือขึ้นจ่อปากดื่มอึกใหญ่วางลงแล้วก็ถอนใจ
ถ้ายังเพลียผมคิดว่านอนพักเอาแรงต่อไปดีกว่า มีอะไรค่อยคิดแก้ไขพรุ่งนี้
คำแนะนำของตาเชยเต็มไปด้วยความปรารถนาดี จริงของแก ไม่มีเวลาใดจะดีสำหรับพิจารณา และแก้ปัญหาที่คนเรากำลังเผชิญเท่ากับกลางวันซึ่งภาพของเหตุการณ์กระจ่าง และการหายใจอาจเป็นไปได้ถูกต้องยิ่งขึ้นจากการสังเกตสีหน้า ถึงกระนั้นก็เป็นเหตุสุดวิสัยที่เขาจะหลับนอนต่อไปได้ ในเวลานั้น นาฬิกาข้อมือของเขาบอกเวลา 20.00 น.กว่าเขาจะง่วงและงีบไปได้ เวลาหนึ่งเวลาใดในหลายชั่วโมงที่เหลืออยู่ก่อนรุ่งสว่าง แต่ยังไม่ใช่เวลานั้นวรฤทธิ์เหยียดขาออกไปข้างหน้า อาปากหาวหรี่ตาพยายามค้นหาความคิดแทนที่จะพยายามหลับซึ่งเป็นการสุดวิสัย เวลาล่วงไป อากาศเย็นจัดขึ้นทุกที ร่างของชายชราที่นอนอยู่ถัดจากเขาไปสถานน้อยๆด้วยความหนาว ราวชั่วโมงเศษๆต่อมา ก็ได้ยินเสียงอ้าปากหาวมาจากในห้อง เสียงพึมพำของปลัดอำเภอร่างใหญ่ เสียงถอนใจแรงของจันทา ต่อมาทุกสิ่งทุกอย่างก็กลับสงบต่อไปตามเดิม จนกระทั่งถึงยามสาม จากเสียงไก่ป่าที่ขันเพลียกมารอบหมู่บ้านห้วยกระทิง มากกว่าเวลาแน่นอนจากนาฬิกาข้อมือของเขา อากาศที่หนาวหนักขึ้นเป็นเหตุให้วรฤทธิ์กอดเข่า ห่อตัวซบหน้าลงกับหัวเข่า ตั้งใจจะงีบสักครู่ และความพยายามของเขาก็สำเร็จ ถ้าเสียงสุนัขไม่เห่าเกลียวขึ้นพร้อมกับเสียงปืนที่ลั่นปัง มันไม่เพียงแต่จะปลุกชายชราให้ผวาลุกขึ้นและเรียกปลัดอำเภอที่กำลังหลับสนิทให้ตื่นถลาออกมานอกห้องทั้งๆที่เครื่องแต่งตัวไม่เรียบร้อย หากคนทั้งหมู่บ้านและเจ้าหน้าที่ที่เหลืออยู่ต่างวิ่งพล่านเข้าหาที่กำบังโดยไม่ทันได้ดับไฟ
อะไรกันโว้ยอะไรกัน
ปลัดอำเภอยืนเปลือยท่อนบนอยู่ที่นอกชานหน้าหัวบันไดพร้อมด้วยปืนในมือร้องถามลงไป ไม่มีใครขานตอบ ราวกับกลัวว่าเสียงของตนจะบอกเบาะแสที่อยู่ให้ศัตรูในที่มืดรู้
พวกชิบหายไอ้พวกขี้ขลาด
ปลัดอำเภอตะโกนลั่น
หายหัวไปไหนกันหมด บอกว่ามันเรื่องอะไร
ราวอึดใจใหญ่ๆต่อมา ชาวบ้านจึงหามเจ้าหน้าที่ตำรวจในเครื่องแบบครึ่งท่อนคนหนึ่งซึ่งไปกับคณะของจ่าขึ้นมาบนนอกชาน บาดแผลที่ได้รับจากกระสุนปืนและรอยขีดข่วนจากน้ำบอกถึงความทุกข์ทรมานใดๆที่เขาได้ผ่านมาแล้ว แจ่มชัดเสียยิ่งกว่าคำอธิบาย เฉพาะแผลใหญ่ที่หน้าท้องซึ่งพันอยู่ด้วยผ้าสกรปรกโชกไปด้วยเลือดที่ยังไม่หยุดไหล และเกลอะกลังไปด้วยเลือดที่แห้งแล้ว ก็แสดงอาการว่าเขาจะไปไม่รอดตลอดคืนนั้น กระสุนอีกนัดหนึ่งที่ไหล่ซ้ายทำให้แขนข้างนั้นใช้ไม่ได้ ถึงกระนั้นโดยน้ำใจอันทรหดอดทนอย่างน่าสรรเสริญเขาก็อุตส่าห์เดินโซเซตะเกียกตะกายล้มลุกคลุกคลานมากกว่า10 กิโลเมตรจากที่เกิดเหตุจนเข้าเขตบ้านและสิ้นกำลังจึงได้ยิงปืนเรียกวรฤทธิ์มองดูภาพนั้นแล้วก็อดคิดด้วยความเสียวปลาบเข้าหัวใจไม่ได้ เขารู้อย่างที่ปลัดอำเภอผู้นั้นพึงจะรู้ ก่อนที่จะทันฟังรายงานกระท่อนกระแท่นจากตำรวจผู้เคราะห์ร้ายด้วยซ้ำไปว่าอะไรคือชะตากรรมของเจ้าหน้าที่ผู้ติดตามเสือเติบไปขณะนั้น มันไม่ต่างอะไรกับเหตุการณ์เก่าๆที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาในประวัติศาสตร์และอดีต เมื่อคนเราใช้พละกำลังเผชิญกับความคิดสมองจะต้องได้เปรียบเสมอไป เขารู้อย่างที่ปลัดอำเภอผู้นั้นไม่มีวันจะรู้ว่า กำลังของบุคคลขนาดจ่าแม้จะเป็นมือขวาสำหรับเขา และพระกาฬสำหรับโจรผู้ร้ายธรรมดาสามัญทั่วไปในเขตนั้น ก็ไม่มีวันจะอยู่เหนือสมองของเสือเติบได้ เมื่อลงไปอยู่ในสนามซึ่งตนไม่มีโอกาสเลือกเลย และยังบุคคลที่รู้จักแต่การช้ำกำลัง จ่าพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ในบังคับบัญชา พากันเดินเข้าสู่กับที่เสือเติบวางไว้เหมือนฝูงนกกระทาที่วิ่งเข้าไปติดบ่วง หรือกระต่ายที่ถูกต้อนเข้าวงล้อมของแร้ว ยิ่งคิดวรฤทธิ์ยิ่งวาบโหวงลงไปในท้อง กลิ่นของคาวเลือดจากเจ้าหน้าที่เคราะห์ร้ายซึ่งออกมากองอยู่กับพื้นนอกชานทำให้อยากอาเจียน ปลัดอำเภอเพียรซักต่อไปแทนที่จะสนใจเป็นธุระกับการปฐมพยาบาลบาดแผล บางทีก็อาจจะแน่ใจอย่างวรฤทธิ์แน่ว่าอาการของผู้เคราะห์ร้ายเพื่อหน้าที่จะไม่รอดจากคืนนั้น แต่อย่างน้อยที่สุดแม้คนเราจะต้องตายเขาก็ควรจะมีสิทธิ์สิ้นใจไปโดยปราศจากความทุกข์ทรมาน
อ๋อ เอ็งแน่ใจว่าไอ้เติบรู้ล่วงหน้าจากคนบ้านนี้
ปลัดอำเภอพึมพำ ภายหลังที่เงยหน้าขึ้นจากริมฝีปากขมุบขมิบของคนเจ็บ สีหน้าของเขาเป็นมัน ทั้งที่ขณะนั้นอากาศจะเย็นจะเยือกขึ้นเป็นลำดับ
ใคร คนนำทาง
ใครเป็นสายให้เสือเติบมาฟังกันต่อในบทหน้านะคะ